พาเพื่อนๆมาชมรถตู้รถครอบครัวรถบ้านสักหนึ่งคันนะครับคันนี้รถบ้านผมใช้งานเองนะครับไปมาแล้วหลายทริปนะครับขึ้นเหนือลงใต้นะครับไปมาหมดแล้วนะครับสุดตะวันออกก็ไปมาแล้วคันนี้นิสันเออแวนนะครับปี2006ตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับตัวนี้ผมติดอุปกรณ์เสริมามเยอะเลยนะครับภายในสะอาดนะครับผม รถพร้อมใช้งานมากๆคันนี้นะครับภายในไม่มีเลอะเลยนะครับไม่มีขาดเลยนะครับรถเดิมๆนะครับผมบอกไว้เลยนะครับใครได้ไปคุ้มมากนะครับคันนี้1นึ่งแสนมื่นเกานะครับถูกสุดในตลาดนะครับสมัยป้ายแดงหลักล้านนะครับตัวนี้เครื่องดีเซลนะครับเครื่องสามพันนะครับเครื่องดีเซลเกียธรรมดานะครับขึ้นเขาเหยียบสบายเลยนะครับรถผมเซอร์วิสมาครบๆแล้วนะครับ ฟังเสียงเครื่องได้นะครับเสียงเครื่องเงียบเลยรถพร้อมใช้งานนะครับเล่มพร้อมนะครับเอกสารครบล้อยางช่วงล่างแน่นนะครับรถแหลกหลังคาผมเพิ่งติดมาใหม่เลยนะครับไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับสิบกว่าคนได้สบายเลยนะครับบอดี้สวยนะครับไม่มีชนหนักมีกล้องหน้าหลังให้พร้อมนะครับภายในสวยสะอาดมากๆเลยนะครับเพื่อนเพื่อนพี่พีท่านใดหาอยู่นะครับมองหารถครอบครัวอยู่นะอยู่นะครับรถ ที่นั่งสิบวาทที่นั่งนะครับลองดูตัวนี้นะครับราคาสูงนะครับไม่เตี้ยมิสันเออร์แวร์นะครับภายในกว้างขวางสะดวกสบายนะครับผมยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับสีเดิมๆนะครับมีทํามาบ้างบางจุดนะครับผมรถเอาไปไม่ต้องทาอะไรแล้วนะครับขับใช้งานได้เลยนะครับรถที่บ้านผมใช้เองนะครับยังแปะตาโลโก้ไว้อยู่เลยนะครับด้านข้างเลขไมล์ประมาณ1น0 0 0แกิโลเมตรนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังให้ไปครบหมดเลยนะครับเครื่องเล่นจอ2อดินนะครับแอร์เย็นเพลงเพอนะครับกระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับทั้งคันผมติดระบบไฟสองสว่างมาใหม่ทั้งคันเลยนะครับคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ1 8 9 0 0 0นานะครับแอร์หลังติดครบนะครับเพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจนะครับดูรถได้ที่ลําลูกกาของเจ็ดต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับติดต่อ0ูนย์ 047 7 970นะครับเฉพาะคนที่สนใจนะครับโทรมาได้นะครับแต่ถ้าใครโทรมาต่อรองไม่ต้องโทรมานะครับผมขายราคานี้เลยนะครับโอเคครับผม